สวัสดีครับ191พิจิตรแจ้งเหตุอะไรไหมครับ
สวัสดีค่ะคือว่ายางรถแบนนะคะ
ครับผมครับ ตอนนี้รถของคุณเป็นรถอะไรครับ
รถเก๋งค่ะฮอนด้าอยู่แถวแถว
รถเก๋งฮอนด้า
ตรงไหน คะ ตรงถนน หมายเลข ที่จะไปพิษณุโลกค่ะ
คุณขับรถมาจากนครสวรรค์จะไปพิษณุโลกใช่ไหมครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
ครับแต่ตอนนี้คุณผ่านนครสวรรค์มาแล้วใช่ไหมครับ
ผ่านมาแล้วค่ะ
ตอนนี้จุดที่คุณอยู่นั่นพอจะมีหลักกม.พอจะบอกบ้านได้ไหมครับ
หมวกกมเดี๋ยว ไม่มีเลยเนาะ
คุณประสบเหตุเองใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โทษทีครับคุณชื่ออะไรครับ
ภัทราวดีค่ะ
คุณภัทราวดีนะครับคุณภัทราวดีตอนนี้เราลองดูดิข้างๆตรงนั้นนะคุณขาขึ้นเนาะขาจะไปพิโลกนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณผ่านออกจากนครสวรรค์มาคุณผ่านไฟแดงรู้จักแยกไอ้โพไซงามไหมครับ
ยังสวยงามรู้สึกจะเลยมาแล้วนะ
มีไฟแดงโพไซงามนะ
ใช่ค่ะ
และเข้าเขตโพประทับช้างร้านอาหารปลาใหญ่ มีไฟแดงอีกหนึ่งไฟแดง ผ่านมาหรือยังครับ
ใช่ใช่ที่มีปั๊มแก๊ส ปั๊มแก๊ส เดี๋ยวบางจากใช่ไหมคะ
ปั๊มแก๊สบางจากแล้วก็มีไฟแดงใช่ไหมครับตรงนั้น
ใช่เลยมาแล้ว
คุณเลยจุดนั้นมาอีกแล้วใช่ไหม
เลยมาแล้ว
เลยไปไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะรถจอดอยู่ข้างทางนะคะ
เลยจากไฟแดงตรงนั้นมาไม่ไกลใช่ไหมข้ามคลองมาแล้วเนาะมีคลองอยู่
ลอง
มันจะมีคลองอยู่พอเลยไฟแดงปุ๊บจะมีคลอง หมู่บ้านตรงนั้นยางห้าหลุม
น่าจะเลยมาแล้วอะค่ะ
เลยยางห้าหลุมแล้วเหรอมีป้อมตำรวจซ้ายมือสังเกตไหมครับเนินปอ
มัน ยังไม่เห็นนะคะ
เหรอเดี๋ยวชาวบ้านแถวๆนั้นมีใครผ่านมีใกล้ใกล้หมู่บ้านไหมครับหน้า
ไม่ใกล้เลยค่ะเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางแบบว่ายังไม่มีอะไรเลยมีแต่ต้นไม้อะค่ะ
มองสังเกตอะไรที่พอจะบอกเป็นจุดที่นั่นผมรู้แล้วว่าคุณเลยโพทับช้างมาแล้วแต่จะอยู่จุดไหนแค่นั้นเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
รถอาการรถมันเป็นยังไงครับยางรั่วหรือยางระเบิดครับน่ะ
น่าจะแบนมันแบนเลยอะค่ะ
ยางรั่วเนาะ
น่าจะขับมาใช่
รถ
ยางสำรองอยู่ท้ายรถแต่ว่าเปลี่ยนไม่เป็นนะคะ
ครับครับคุณมียางอะไรเนาะเพียงแต่ว่าคุณไม่เปลี่ยนไม่เป็นแม่ลงแม่แรงน่าจะมีนะครับ
น่าจะมีนะน่าจะมีอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอจุดหน่อยจุดที่ตรงนั้นนะตรงนั้นพอจะ
มัน ไม่มีอะไรเป็นเด่นเลยอะค่ะมันเป็นป้าย
ไม่มีอะไรเด่นๆไม่มีชาวบ้านเลยมีแต่ทุ่งนาล้นๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <laughs> เห็นเขาเขียนป้ายบอกว่าถึงปตทอีก2 กิโล
เท่าไหร่นะ
2 กิโลค่ะ
ถึงไหนครับ2 กิโลนี่
2 กิโลถึงปั๊มน้ำมันปตทค่ะอยู่จุดตรงป้ายนี้พอดีเลย
ถึง 2 กม.ถึงปั๊มน้ำมันปตท.
ถึงปตทใช่
โอเคครับเดี๋ยวคุณภัทราวดีคุณรออยู่ตรงนั้นนะแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งให้สายตรวจหรือกู้ภัยไปช่วยเหลือคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ191พิจิตรแจ้งเหตุอะไรไหมครับ
สวัสดีค่ะคือว่ายางรถแบนนะคะ
ครับผมครับ ตอนนี้รถของคุณเป็นรถอะไรครับ
รถเก๋งค่ะฮอนด้าอยู่แถวแถว
รถเก๋งฮอนด้า
ตรงไหน คะ ตรงถนน หมายเลข